เออก้มได้เปล่า
ก้าวเท้ามาด้านหน้ายกปลายเท้าขึ้นนะครับ ทิ้งมือไปข้างลำตัวแล้วก็กวาดขึ้นด้านบนนะครับยกปลายเท้าด้วยนะครับยกปลายเท้าขึ้นนะครับ 4 5 6 7 8 9 10